เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมทีวีจอแก้ว อาการไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงก็เปลี่ยนเข้าไปก็จบเลยนะลำโพงนี่นะลำโพงมันขาดนะแต่ที่มันยุ่งยากก็คือ ไอ้ลำโพงนี่นะ มันเป็นทรงอย่างเงี้ย สองตัวเนี่ยขาดทั้งสองตัวเลยเพื่อนมันก็ไม่ยากวิธีวัดก็ตั้ง มิเตอร์คูณหนึ่งก็วัดไปเลย เอามิเตอร์แตะกันมันจะมีเสียงจวดจวดด้วยนะ นี่ตัวนี้ไม่จวดเลยทั้งสองตัวขาดทั้งสองตัวเลย มันไม่ได้ขาดพร้อมกันหรอกนะเพื่อนๆมันขาดทีละตัวแต่มันยังฟังได้อยู่คนฟังเจ้าของเครื่องก็ดูไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขาดหมดถึงรู้ว่ามันขาด ถึงรู้ว่าไม่มีเสียง ก็ลำโพงที่เรามีอยู่นะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ที่มันยุ่งยากนี่ใช้กันได้หมดเลยนะลำโพงหลักการต่อเข้าไปก็มีเสียงเลย ยุ่งยากตรงไหนคือ ลำโพงของทีวีจอแก้วเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กจะมีเหล็กครอบตูดมันอยู่อย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมทุกตัวจะมีเหล็กครอบตูดอย่างนี้อยู่แต่ลำโพงที่มาจาก ทีวี LED LCD ของเราที่มีเยอะๆอยู่นี่ มันไม่ครอบมามีวิธีทำนะเพื่อนๆเลือกเอามาหนึ่งตัวตัวใดตัวหนึ่งที่เราจะมาใช้นี่สมมติว่าเอาตัวนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ นี่ตัวนี้เราก็เอา ลำโพงตัวนี้มาแล้วก็งัดเอาเหล็กตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ ง่ายๆเราไม่ต้องลงทุนมากเพราะว่าทีวีมันก็ซ่อมไม่ค่อยได้ราคาลูกค้าบอกว่าเอายังไงก็ได้ขอให้มันดังนี่ งัดออกมาเลย วิธีก็ งัดออกมาแล้วก็จับมาสวมกึ๊บเลยนี่เพื่อนๆนี่ ใส่เข้าไปเลยทีเนี้ย ฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันฝั่งขวาก็ทำเหมือนกันเดี๋ยวทำให้ดูนะเพื่อนๆนะวิธีนี้สุดยอดเลย ลูกค้าบอกเอาแค่ดังถ้าสมมุติเราไม่ทำอย่างนี้นะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะเราใส่เข้าไปเลยเนี่ยแล้วสี หน้าจอเนี่ยฝั่งที่เราใส่ลำโพงตัวนี้เข้าไปเนี่ย บริเวณอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะมีสีด่างๆนะเพื่อนๆนะสีด่างๆเพื่อนช่างจะรู้หมดเลยถ้า แม่เหล็กเข้าไปกวนใน จอแล้วก็จะเป็นสีด่างๆดูไม่สวยวิธีก็ กลับใส่ตัวนี้เข้าไปเลย เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ใส่ทั้งสองข้างเลย นี่เราใส่เข้าไปแล้วก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่นะ นี่เห็นไหมโอเคลูกค้าไม่ต้องบอกไม่ซีเรียสขอให้มันมีเสียงพอได้ไป ดูนอนนาว่างั้นเราก็จับไปเลยไอ้ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับเพื่อนๆอันนี้ฝั่งขวานะเพื่อนๆนะ ลูกค้าไม่ซีเรียสเราก็ไม่ซีเรียส ใช้ไขควงอย่างเงี้ยออกเลยนะเพื่อนนะ นี่เห็นไหม เราก็จัดไปเลยใส่เข้าไปเลยนะเพื่อนๆปึ๊บเข้าไปเลย อันนี้กัน แม่เหล็กออกมากวนหน้าจอนะสีจะไม่ได้ด่าง เดี๋ยวเสียบ ดูนะทีนี้เพื่อนๆดังแล้วนะเพื่อนๆไอเรื่องดังเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกนะแต่ว่าสี
มีห่อหมกปลากราย มีห่อหมกไก่ เยอะเยอะมากห่อหมกกุ้ง
หน้าจอเนี่ยเราแก้ปัญหาไม่ให้สีมัน
ปลาสากห่อหมกทะเล
ด่างเป็นจุดนะเพื่อนๆนะ
ห่อหมกปลากดใบยอ ได้กินห่อหมกทุกวัน
โอเคนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมขอบเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะปกติถ้าเรา
อาจจะไม่ทุกวันนะอาจจะวันเว้นวัน ค่ะ
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามและยังคอมเมนต์กันมาได้ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ทำอย่างนี้จะ ขอบจะเป็นด่างๆนะอันนี้ จอมันเสื่อมสักหน่อยลูกค้าก็ไม่
Facebook Fanpage ตลอดข่าวที่เราโพสต์เอาไว้ถึง
จ้ะ
ซีเรียส
Facebook Live ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดกันอยู่
ก็เอาอย่างนี้เลยปิดงานครับ